นี้จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนท่านไหนครับที่เป็นลูกค้าทั่วไปที่มาช็อปกับเรานะครับครบ 10,000 บาทก็จะได้รับเป็นบัตรสยามกิฟต์การ์ดมูลค่า 1,000 บาทเช่นเดียวกันครับซึ่งบัตรนี้เนี่ยดีมากๆเลย
วันนี้ที่แนะนำสินค้าสุขภาพนะคะ
ครับผม
เริ่มจาก อุปกรณ์คลายปวดกล้ามเนื้อสำหรับการนวดนะคะ
ครับผม
ก็จะมีตัว มีนะคะซึ่งตัว
ได้ด้วย เป็นแบบ กิโลกรัมเลยนะครับโหนี่ครบเลยอเนกประสงค์มาก
ก็จริงๆทำง่ายๆนะคะ
ครับผมโอ้โหเรียกว่ามีโปรโมชั่นดีๆแน่นอนนะฮะตัวนี้ครับมันล็อกล้อนี่ก็สามารถล็อกได้ใช่ไหมครับผม
ล็อกล้อสามารถล็อกได้ค่ะแล้วก็มีเบรก
อืม มีเบรกให้นะครับ ราคาเดียวหยิบชิ้นไหนก็ได้นะครับที่ร่วมรายการใช่ไหมฮะ เอาเดี๋ยวแบบขอแบบโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์ก่อนราคาเริ่มต้น 99 บาทก็ได้แล้วใช่ไหมฮะ3 ชิ้น
ใช่ค่ะโปรบุฟเฟ่ของเรานะคะมีเริ่มต้นตั้งแต่ ตัว3ชิ้น99นะคะ มี199 209ไปจนถึง899 บาทเลยแล้วก็ยังมีสินค้าที่ลดราคาอีกเยอะเลยอย่างเช่นมี1แถม1มีสินค้าลดราคา30%ด้วยเหมือนกัน
ครับผมมี 199 บาท